นี่ยายกำลังผ่าหน่อไม้ ผ่าเต็มเลย เห็นไหมนี่ โอ้ยายยังมองเห็นอยู่ชัดแจ๋วไหมเนี่ยยายเห็นไหม
เห็น
ชัดเลยเหรอ
จ้า
โอ้
เห็นอยู่
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เก้าสิบ
เก้าสิบโอ้โหดูนะครับอายุเก้าสิบแล้วนะครับ นี่นะครับปอกหน่อไม้เก่ง
เก้าสิบแล้ว
พศอะไรยายสองสี่อะไรเนี่ย
สองเจ็ดหก
สองสี่หกเจ็ด เจ็ดหกเออเจ็ดหกดิถ้าหกเจ็ดมันก็เก้าสิบกว่า สองสี่เจ็ดหกนะครับโอ้โหดูสิครับพี่ๆแกปอกหน่อไม้นะครับนี่ ไม่มีใครอยากให้แกทำนะแต่แกอยากทำเออ
ไม่มีใครอยากให้ทำหรอกแกอยากทำ
ขยันเดินไปนาได้นะนี่ เข็มเย็บผ้าเขาบ่งได้ เอาได้เข้ารูเข็มได้นะนี่มองเห็น เดี๋ยววันไหนจะถ่ายให้ดูโอ้โหนี่
ถ้าไม่เชื่อวันไหนให้มันจะมาทำให้ดู
นี่ครับเป็นยายของ ยายของแฟนผมนะครับเป็นยายของแฟนผมนะครับนี่เป็นยายเป็นแม่ของแม่แฟนผม เป็นแม่ของแม่ยายผมเออ
หน้ามาดูยายจะไปเผาถ่านให้ดู
<laughs> นี่
เผาถ่านเลย
นี่ครับปอก นี่เสร็จแล้วเอาไปทำยังไงต่อยาย
ทำหน่อไม้ส้ม
เอาไปล้างก่อนเหรอครับแล้วก็ไป
ล้างล้างออกแล้วจะไปสับสับสับ
อยากเป็นหน่อไม้ส้ม
อ๋อ
ส้ม
โอ้นี่เห็นไหมครับเนี่ยจะทำ
หน่อไม้ส้ม
ผ่าเข้าไปผ่าเข้าไป โอ้
ยัดยัดอ่อนโทษเนาะบางหันเฮ็ดไปแล้วบ่ได้บอกว่านี่เวลาเฮ็ดแล้วมันเป็นหน่อไม้ส้มเฮ็ดแล้ว เป็นขั้นตอนมันเฮ็ดแล้ว
นี่ เราสับ โอ้ยยังมองเห็นนะระวังนะยายระวังมือ
ต้มไปแล้วแล้วล่ะ
ใกล้เสร็จแล้วหูเยอะนะนี่ โอ้ นี่นะครับ
ใกล้จะแล้วแล้วล่ะ
วิถีชีวิตของคนอีสาน แกก็ชอบทำอย่างนี้นะครับแหม นั่งทำนั่งเฮ็ดไปเรื่อยๆ สนุกสนานของแกนะครับดีกว่านั่งเฉยๆ แกไม่ชอบอยู่เฉยครับยายพรนี่ยายพรจะไปทั่ว นาแกก็เดินไป โอ้โหนี่ เอาแกะ อืม แกก็แกะก๊อบก๊อบก๊อบ นี่ครับคนอีสานนะครับอายุยืนแข็งแรงคนสมัยก่อนนี่ ถ้าเป็นรุ่นเรานี่เก้าสิบไม่รู้จะได้มานั่งอย่างนี้หรือเปล่า โอ้โหนี่ครับเห็นไหมครับแกะเฉยอยู่ นี่ อยู่มากี่ราชการแล้วเนี่ยละยาย
จำไม่ได้
<laughs>
จำไม่ได้
ไม่ใช่ตั้งแต่รัชกาลที่เจ็ดแล้วเหรอนะ โอ
อยู่ใส่แล้วมันจำไม่ได้
้ นี่ครับนี่ครับ
ตัดตั้งแต่ไปเมืองโขงจ้ะไปอยู่กับเมือง
นี
ตะกี้ไปอยู่เมืองโขงเมืองแขนแค่นี้มันอยู่บ้าน
่ โอ
ไปอยู่น้ำพ่อน้ำแม่ไปไปไปพุ่นอยู่จำปาสัก
โอ้ มาจากจำปาสัก
อยู่จำปาสัก ไปเข้าโรงเรียนอยู่พุ่น ออกโรงเรียนมาจากพุ่น
อืม เหรอ
มามาอยู่บ้านจะมาเป็นสาวอยู่บ้าน
โอ้
มาเป็นใจลูกเคยอยู่ที่บ้านเฮาเหี่ย
เดี๋ยวลองว่าเนี่ย
ตะกี้ไปอยู่จำปาสัก แต่ว่าเป็นถามผู้ใดมันสักมันมุนมาโดนโมโหโลด
บ้านเจ้าคุ้มค่าบ่ล่ะ
<laughs>
ไม่ได้ดอก
โอ้ นี่นะครับ
สองร้อย
ผ่าอย่างเดียวเลย โอ้ย คล่องแคล่วว่องไว ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อายุเก้าสิบแล้ว ดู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  แกทำอย่างที่สายตาสายตาแกนี่ โอ้ย
นี่เอาได้
เป็นไง อ๋อ นี่ เห็นไหมครับ ดูวิถีชีวิต
ใส่มันใส่
สุดยอด
แม่ต้องผ่านนะ